สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสอน coding นะคะ ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านหนองคล้า โดยเฉพาะการสอนของคุณครูนิชพรพฤกษาชัยพรค่ะ เราได้เอกสารวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เขาได้ดูวิดีโอการสอนจริงมาเลย ซึ่งน่าสนใจมากๆ เราจะมาดูกันว่ามีจุดเด่นตรงไหน แล้วก็มีอะไรที่น่าจะพัฒนาต่อยอดได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องการสอนออกแบบ flowchart หรือผังงาน 3 แบบหลักๆนะคะ แบบลำดับทางเลือกแล้วก็แบบทำซ้ำ
ครับ เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่าการสอน coding ในระดับพื้นฐานเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการคิดเชิงตรรกะผ่านผังงานแบบนี้ มันส่งผลต่อวิธีคิดการแก้ปัญหาของเด็กๆ ในระยะยาวเลยนะครับ การที่เรามาลงลึกในรายละเอียดแบบนี้ ผมว่ามีประโยชน์มากครับ
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มสำรวจเอกสารวิเคราะห์นี้กันเลยดีกว่านะคะ จุดแรกที่น่าสนใจมากคือผลประเมินเรื่องความสอดคล้องกับแผนการสอนนะคะ ค่อนข้างสูงเลย โดยเฉพาะ 2 ด้านแรกคือด้านรู้หรือ K กับด้านเจตคติหรือ A นี่ได้เกือบเต็มร้อยเลยค่ะ
ก็ทบทวนสัญลักษณ์พื้นฐานครบถ้วนเลย อธิบายหลักการเขียนที่สำคัญ เช่น แบบลำดับจากบนลงล่าง มีจุดเริ่มจุดสิ้นสุดชัดเจน แล้วก็อธิบายประโยชน์ของผังงานได้ดีมากครับ
เห็นว่ามีการใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยทดสอบความเข้าใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการใช้ SEP Quiz ครับ เป็นแพลตฟอร์มทำ quiz ออนไลน์ที่หลาย ๆ โรงเรียนก็นิยมใช้กันอยู่ เอามาทำเป็นเกมทดสอบความเข้าใจเรื่องสัญลักษณ์ เรื่องหลักการพื้นฐานต่างๆ ถือว่าวัดผลด้านความรู้ได้ดี แล้วก็กระตุ้นความสนใจไปในตัวด้วยนะครับ ส่วนเป้าหมายที่ 2 ด้านความรู้คือ การอธิบายความแตกต่างของผังงาน 3 แบบ คือแบบลำดับ sequential แบบทางเลือก conditional แล้วก็แบบทำซ้ำ iterative ตรงนี้คุณครูก็อธิบายได้เคลียร์มากครับ ชัดเจน มีภาพจากเว็บไซต์มาช่วยให้เห็นภาพมากขึ้นด้วย
ฟังดูเหมือนส่วนของการให้ความรู้ทฤษฎีต่างๆ นี้ทำได้ดีมากๆจริง ๆ นะคะ แต่พอมาดูด้านทักษะกระบวนการหรือ P เนี่ย คะแนนความสอดคล้องมันลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 70%ตรงนี้มันก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมส่วนที่เป็นความรู้แน่นปึ๊ก แต่พอเป็นทักษะปฏิบัติกลับมีช่องว่างตรงนี้
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญเลยครับ คือเป้าหมายของด้านทักษะกระบวนการหรือ P เนี่ย คือนักเรียนต้องสามารถออกแบบโปรแกรมโดยใช้ผังงานทั้ง 3 แบบได้ โดยประยุกต์ใช้แนวคิดเชิงตรรกะ ในห้องเรียนคุณครูก็มีการมอบหมายใบงานนะครับ ชื่อการออกแบบโปรแกรม แล้วก็มีการสุ่มนักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้น ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับในการฝึกปฏิบัติ
แล้วตัวอย่างที่นักเรียนนำเสนอออกมามันสะท้อนการใช้ทักษะครบถ้วนไหมคะ
ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนในเอกสารนะครับ คือการนำเสนอผังงานแบบทางเลือก ที่เอาไปใช้แก้โจทย์คณิตศาสตร์ ซึ่งก็แสดงว่านักเรียนเริ่มเอาความรู้ไปใช้ได้จริง แต่ว่าจุดที่ผู้เชี่ยวชาญก็ตั้งข้อสังเกตคือ ดูเหมือนว่าใบงานแล้วก็ตัวอย่างที่เน้นหน้าชั้นเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ครอบคลุมการฝึกใช้ผังงานครบทั้ง 3 รูปแบบอย่าง ลึกซึ้งเท่า ๆกันนะครับ
อ๋อ หมายความว่าน้ำหนักอาจจะเทไปที่แบบทางเลือกมากหน่อย ส่วนแบบลำดับกับทำซ้ำอาจจะยังไม่ได้ถูกฝึกฝนผ่านโจทย์หรือสถานการณ์ที่หลากหลายพออย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ โดยเฉพาะแบบทำซ้ำหรือ iterative ที่อาจจะยังไม่ได้เห็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้ที่ชัดเจนเท่ากับแบบอื่นทำให้ภาพรวมของการใช้ตรรกะทั้ง 3 รูปแบบในการแก้ปัญหาจริง ๆ ผ่านการลงมือทำเนี่ย มันอาจจะยังไม่เด่นชัดเท่าที่ควร ตรงนี้เป็นความท้าทายของการสอนเลยนะครับ คือทำยังไงให้ทฤษฎีที่เราสอนไปครบถ้วนเนี่ย มันถูกแปลงเป็นการปฏิบัติจริงที่ครอบคลุมทุกมิติ ไม่ใช่เน้นหนักแค่บางส่วน
อืม เข้าใจเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องสร้างสมดุลจริง ๆ แต่พอหันมาดูด้านเจตคติหรือ affective A ที่ได้เต็มร้อย อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับบรรยากาศในห้องเรียนหรือความรู้สึกของนักเรียนบ้างคะ
บอกได้เยอะเลยครับ ด้านเจตคติหรือ A ที่ทำได้ดีมากเนี่ย มันสะท้อนว่าคุณครูประสบความสำเร็จในการทำให้นักเรียนรู้สึกดีกับการเรียนนะครับ เป้าหมายแรกคือ นักเรียนเห็นประโยชน์และความสำคัญของการออกแบบด้วยผังงาน ตรงนี้คุณครูก็ทำได้ดีครับ มีการพูดคุยถึงประโยชน์ และตอนท้ายกิจกรรมก็มีการกระตุ้นให้เด็ก ๆ แสดงความเห็น ว่าได้อะไรไปบ้าง จะเอาไปใช้ยังไงต่อ
แล้วเรื่องความกระตือรือร้นล่ะคะ ความสนใจของเด็กๆ เป็นยังไงบ้าง
นั่นคือเป้าหมายที่ 2 ครับ เรื่องความสนใจใฝ่รู้ ความมุ่งมั่นแล้วก็วินัย ซึ่งการที่ได้คะแนนเต็มเนี่ย ก็บ่งชี้ว่าคุณครูใช้เทคนิคที่ดึงดูดนักเรียนได้อยู่หมัดจริง ๆ ครับ ทั้งการใช้สื่อจากเว็บไซต์ ทั้งเกมแซบควิสที่เราพูดถึงไปตอนต้นทำให้นักเรียนไม่ได้นั่งฟังเฉยๆ แต่มีส่วนร่วมตลอดเวลา ช่วยกันตอบคำถามทำกิจกรรม บรรยากาศมาเลยดูคึกคัก ดูสนุกสนาน ซึ่งสำคัญมากนะครับกับการเรียนรู้ แล้วก็ยังส่งเสริมวินัยในการทำงานตามที่ได้รับมอบหมายด้วยครับ
แสดงว่าพื้นฐานเรื่องการถ่ายทอดความรู้ สร้างความเข้าใจ แล้วก็การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้นี่ แข็งแรงมากๆจริง ๆ ทีนี้ลองมองจากอีกมุมหนึ่งบ้างนะคะ เรื่องการใช้แนวทางการสอนแบบ PBL หรือ Problem Based Learning การเรียนรู้ด้วยใช้ปัญหาเป็นฐานนะคะ เอกสารวิเคราะห์มองว่า แม้จะมีกิจกรรมให้นักเรียนลงมือทำแต่ก็ยังไม่ถึงกับเป็น PBL เต็มรูปแบบ ตรงนี้มันต่างกันยังไงคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจครับ ต้องอธิบายหลักการนิดนึงนะครับ ตามแนวคิด PBL ที่อ้างอิงกันทั่วไป ซึ่งในเอกสารวิเคราะห์เขาก็ระบุนะครับว่าเป็นการอ้างอิงข้อมูลภายนอกมาเทียบเคียง มันมักจะเริ่มจากการที่นักเรียนเจอกับปัญหาที่อาจจะซับซ้อนหน่อย หรือเป็นปัญหาที่ไม่ได้มีคำตอบตายตัวเป๊ะๆ ที่เรียกว่า ill-structured problem นะครับ ปัญหานี้แหละจะทำหน้าที่เป็นตัวจุดประกาย ให้นักเรียนรู้สึกว่า เอ๊ะ ต้องหาความรู้เพิ่มนะ แล้วก็เริ่มกระบวนการค้นคว้าเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพื่อหาทางแก้ปัญหานั้น
อ๋อค่ะ แล้วในห้องเรียนของคุณครูนิจพรที่เรากำลังคุยถึง มันต่างจากหลักการนี้ยังไงคะ
การเขียนผังงานต่างๆ แล้วค่อยมอบหมายใบงานที่เป็นโจทย์คณิตศาสตร์ ซึ่งโจทย์เนี่ยค่อนข้างมีโครงสร้างชัดเจน ลักษณะนี้มันจะเหมือนกับเราสอนสูตรคูณให้เด็กก่อน แล้วค่อยให้การบ้านไปทำโจทย์คูณเลข ซึ่งเป็นการเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้ มากกว่าจะเป็นการโยนปัญหามาก่อน แล้วให้นักเรียนต้องไปสืบเสาะหาความรู้หรือวิธีแก้ด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นทางนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ลำดับมันต่างกัน คือแทนที่จะเริ่มด้วยปัญหาเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ บทเรียนนี้เริ่มด้วยการให้ความรู้ แล้วตามด้วยการฝึกฝน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่แค่ยังไม่ตรงกับแก่นของ PBL ซะทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็อีกประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันคือบทบาทของครูกับนักเรียน ถึงแม้จะมีการนำเสนอ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ แต่ภาพรวมของกระบวนการที่ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์เนี่ยยังมองว่าครูเป็นผู้กำหนดทิศทาง แล้วก็ให้คำแนะนำเป็นหลัก หรือที่เรียกว่า teacher led นะครับ มากกว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวปัญหาเอง ซึ่งในแนวคิด PBL ที่อ้างอิงกันจากข้อมูลภายนอกในเอกสารเนี่ย นักเรียนควรจะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดว่าต้องเรียนรู้อะไรอย่างไร เพื่อจะแก้ปัญหานั้นให้ได้ หรือเป็น student driven มากกว่า
มันก็ทำให้เราต้องคิดเหมือนกันนะคะว่าจริง ๆ แล้วเป้าหมายของบทเรียนนี้คืออะไรกันแน่ ถ้าเป้าหมายคือการฝึกประยุกต์ใช้ความรู้ที่เรียนมาก็ถือว่าทำได้ดี แต่ถ้าคาดหวังให้เป็น PBL เต็มรูปแบบ อาจจะต้องปรับวิธีคิดแล้วก็ลำดับกิจกรรมใหม่
ถูกต้องครับ มันคือการเลือกว่าจะใช้แนวทางไหนให้เหมาะสมกับเป้าหมายและก็บริบทมากที่สุด ซึ่งการวิเคราะห์นี้ก็ช่วยชี้ให้เห็นนะครับว่าปัจจุบันมันอยู่ตรงไหน แล้วถ้าอยากจะขยับไปทาง PBL มากขึ้นเนี่ยต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง
โอเคค่ะ ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ งั้นจากข้อสังเกตทั้งหมด ทั้งจุดแข็งด้านความรู้ เจตคติ ช่องว่างด้านทักษะปฏิบัติ แล้วก็การเทียบเคียงกับ PBL เนี่ย ทางผู้เชี่ยวชาญที่วิเคราะห์วิดีโอ มีข้อเสนอแนะที่เป็นรูปธรรมสำหรับการพัฒนาปรับปรุงไว้อย่างไรบ้างคะ
มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจหลายข้อเลยครับ ข้อแรกนี่ชัดเจนเลย คือมุ่งไปที่การเสริมสร้างทักษะกระบวนการหรือ PA ให้แข็งแรงแล้วก็ครอบคลุมยิ่งขึ้น
ทำอย่างไรได้บ้างคะ
ข้อเสนอแนะคือ ควรออกแบบกิจกรรมหรือใบงานเพิ่มเติมครับ ที่จงใจให้นักเรียนได้ฝึกใช้ผังงานทั้ง 3 แบบเลย คือลำดับ ทางเลือก แล้วก็ทำซ้ำอย่างชัดเจน แล้วก็มีน้ำหนักเท่าๆกัน อาจจะต้องหาโจทย์หรือสถานการณ์ที่มันหลากหลายขึ้น ไม่ใช่แค่โจทย์คณิตศาสตร์อย่างเดียว และที่สำคัญคือ ควรเพิ่มความซับซ้อนของโจทย์ขึ้นอีกนิดหนึ่งเพื่อท้าทายให้นักเรียนต้องใช้ตรรกะในการตัดสินใจ หรือคือแบบทางเลือก และการวนซ้ำหรือแบบทำซ้ำอย่างจริงจังมากขึ้นครับ
พอจะยกตัวอย่างโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้น หรือว่าเน้นการทำซ้ำได้ไหมคะ
ทุกซี่โดยต้องทำซ้ำจนกว่าจะครบตามจำนวนที่กำหนด อะไรแบบนี้ หรือออกแบบขั้นตอนการรับค่าคะแนนสอบจากเพื่อนๆหลายคน แล้วหาค่าเฉลี่ย หรือแม้แต่ออกแบบเกมง่ายๆ ที่ต้องรับ input จากผู้ใช้ซ้ำๆจนกว่าจะตอบถูก โจทย์แบบนี้มันจะบังคับให้ต้องคิดเรื่องการวนลูปหรือการทำซ้ำ iterative อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
อืม เห็นภาพเลยค่ะ ทำให้การฝึกทักษะมันครบวงจรมากขึ้นนะคะ แล้วข้อเสนอแนะเรื่องการนำ PBL มาใช้ล่ะคะ มีแนวทางอย่างไรบ้าง
ครับ ข้อเสนอแนะส่วนนี้ดูเหมือนจะอิงกับนิยามของ PBL ที่อ้างอิงจากภายนอกในเอกสารวิเคราะห์ด้วยนะครับ คือแนะนำให้ลองปรับวิธีเริ่มบทเรียน จากเดิมที่ครูสอนก่อน ลองเปลี่ยนเป็นเริ่มต้นด้วยสถานการณ์ปัญหาที่อาจจะอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องซับซ้อนมากก็ได้ครับ แต่เปิดกว้างไม่มีคำตอบสำเร็จรูป
เช่นปัญหาแบบไหนคะ ที่พอจะกระตุ้นให้เด็กป .4-6 คิดได้
นาเงื่อนไขเรื่องสภาพจราจรในแต่ละวัน หรือถ้ามีงบจำกัดจะเลือกซื้อของในสหกรณ์โรงเรียนยังไง ให้ได้ของครบตามรายการและคุ้มค่าที่สุด ปัญหาแบบนี้มันเปิดโอกาสให้นักเรียนต้องระดมสมอง คิดเป็นขั้นตอน ลองผิดลองถูก และก็อาจจะนำไปสู่การค้นพบด้วยตัวเองว่า เออ มันต้องมีการตัดสินใจนะ หรือแบบทางเลือก หรือบางทีต้องมีการทำอะไรซ้ำๆนะ หรือแบบทำซ้ำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
เป็นการเรียนรู้ที่ดูท้าทายแล้วก็น่าจะสนุกขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ และก็ควรส่งเสริมการทำงานเป็นกลุ่มมากขึ้น ให้เด็กๆ ได้ร่วมกันวางแผน แก้ปัญหา และก็นำเสนอวิธีคิดของกลุ่ม โดยครูเปลี่ยนบทบาทจากผู้สอนหลัก มาเป็นผู้คอยกระตุ้น ตั้งคำถาม และก็อำนวยความสะดวก หรือ facilitator นะครับ ให้กระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนเดินหน้าไปได้
มีข้อเสนอแนะอื่น ๆ อีกไหมคะ นอกจากการเสริมทักษะ PL แล้วก็ปรับไปทาง PBL มากขึ้น
มีอีก 2 ข้อที่น่าสนใจครับ ข้อที่ 3 คือการเชื่อมโยงการออกแบบผังงานไปสู่การเขียนโค้ดจริง ๆ ในแผนการสอนเดิมมีการพูดถึงโปรแกรมอย่าง Scratch หรือ Logo อยู่แล้ว ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เหมาะกับเด็กๆ มาก ข้อเสนอแนะคือ น่าจะลองต่อยอดไปอีกขั้น คือหลังจากออกแบบผังงานเสร็จแล้ว ลองให้นักเรียนเอาผังงานนั้นไปแปลงเป็นโค้ดง่ายๆ ใน Scratch หรือ Logo ดูเลย
อ๋อ เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่คิดและออกแบบไว้ มันทำงานได้จริงอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันจะช่วยเชื่อมจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน จากความคิดเชิงตรรกะ มาสู่แผนภาพคือผังงาน แล้วก็ไปสู่โปรแกรมที่ทำงานได้จริง ทำให้นักเรียนเข้าใจวงจรของการพัฒนาโปรแกรมมากขึ้น แล้วก็เห็นคุณค่าของผังงานชัดเจนขึ้นด้วยว่า มันไม่ใช่แค่แผนภาพสวยๆ แต่มันคือพิมพ์เขียวของโค้ดจริง
ดีเลยค่ะ แล้วข้อเสนอแนะสุดท้ายคืออะไรคะ
ๆ ข้อสุดท้ายคือการเปิดโอกาสให้นักเรียนนำเสนอผลงานมากขึ้นครับ จากเดิมที่อาจจะสุ่มแค่ไม่กี่คน ลองเพิ่มเวลาหรือรูปแบบการนำเสนอ ให้หลาย ๆ คนหรือหลาย ๆ กลุ่ม ได้โชว์ผลงานการออกแบบผังงานของตัวเองบ้าง อาจจะเป็นช่วงสั้นๆ หรือว่าจัดแสดงผลงาน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเองในห้อง เห็นแนวคิดที่หลากหลาย แล้วก็ได้รับ feedback จากทั้งครูและเพื่อนๆด้วยครับ
ครบถ้วนดีมากเลยค่ะ ทั้งการลงลึกในเนื้อหาเดิมให้แน่นขึ้น การปรับแนวทางการสอนให้เน้นผู้เรียนมากขึ้น และการเชื่อมโยงสู่การปฏิบัติจริงกับ coding รวมถึงการสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปแล้วในภาพรวมผู้เชี่ยวชาญให้คะแนนการสอนครั้งนี้เท่าไหร่คะจากคะแนนเต็ม 10
สรุปคะแนนที่ให้คือ 8.5 คะแนนครับ
8.5 ถือว่าสูงทีเดียวนะคะ อะไรคือเหตุผลหลักที่ทำให้ได้คะแนนดีระดับนี้คะ
บรรลุเป้าหมายด้านความรู้ K และเจตคติ A ได้อย่างยอดเยี่ยมตามที่เราคุยกันไปตอนต้น ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยครับ
แล้วคะแนน 1.5 ที่หายไป มาจากจุดไหนที่มองว่ายังพัฒนาต่อได้คะ
ก็มาจากประเด็นที่เราคุยกันไปครับ คือด้านทักษะกระบวนการหรือ P ที่อยากเห็นการฝึกปฏิบัติที่ครอบคลุมผังงานทั้ง 3 รูปแบบ อย่างลึกซึ้งและหลากหลายกว่านี้ และอีกส่วนคือการนำแนวคิด PBL มาปรับใช้ ที่ยังสามารถทำให้เข้มข้นขึ้นได้อีก โดยอาจจะเริ่มจากปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ขับเคลื่อนการเรียนรู้ของตัวเองมากขึ้นครับ
ชัดเจนค่ะ สรุปได้ว่าการสอนนี้มีฐานที่แข็งแกร่งมาก เรื่องการให้ความรู้และการสร้างความผูกพันกับนักเรียนนะคะ แต่ก็มีพื้นที่ให้เติบโตในเรื่องการฝึกทักษะปฏิบัติให้ครบทุกมิติ แล้วก็การลองใช้แนวทางที่เน้นปัญหาเป็นตัวตั้งมากขึ้น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นนักคิดนักแก้ปัญหาที่เก่งขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ และถ้าจะให้ต่อยอดความคิดจากทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ บางทีอาจจะมีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจคือ นอกจากการให้โจทย์หรือปัญหาจากครูแล้วเนี่ย จะเป็นไปได้ไหมที่จะกระตุ้นให้นักเรียนลองมองหาปัญหารอบๆ ตัวในชีวิตประจำวัน หรือในโรงเรียนที่พวกเขาสนใจ และคิดว่าน่าจะแก้ไขหรือทำให้ดีขึ้นได้ด้วยการคิดอย่างเป็นระบบ แล้วก็ออกแบบเป็นผังงานดู
อ๋อ หมายถึงเปลี่ยนบทบาทจากแค่ผู้แก้ปัญหาที่ได้รับมอบหมาย มาเป็นผู้ค้นพบปัญหาแล้วก็อยากจะแก้ปัญหานั้นเองด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ ลองคิดดูว่าถ้าเด็กๆ ได้เลือกปัญหาที่เขาสนใจจริง ๆ เช่น จะออกแบบผังงานการจัดคิวซื้ออาหารกลางวันให้เร็วขึ้นได้ยังไงนะ หรือจะออกแบบผังงานการเตือนเพื่อนให้เก็บขยะหลังกินขนมเสร็จยังไงดี การได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นคนเริ่มต้นเนี่ย อาจจะสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ หรือ ownership ในการเรียนรู้ และทำให้เขาเห็นคุณค่าของการนำสิ่งที่เรียนไปใช้ในชีวิตจริงได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าการทำตามโจทย์ที่กำหนดให้ก็ได้นะครับ เป็นอีกแนวทางที่น่าลองดูครับผม